ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกทัวร์ที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเช้าเช้านี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นท้ายจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอฉันไม่รู้หรอกว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงฉันรู้แค่ว่าอยากเริ่มต้นใหม่อยากมีเธอในชีวิตเพราะฉันน่ะชอบเธอมากๆสนใจเธอมากๆเลยนะไม่รู้ล่ะว่าใครจะมองแบบไหนหรือเธอจะมองยังไงแต่สำหรับฉันนะชอบก็คือชอบใช่ก็คือใช่แม้ว่าบางทีจะรู้สึกช้าแสดงออกช้าไปหน่อยก็เถอะแต่ฉันก็ต้องยอมรับนะว่าฉันน่ะ ส่องเธอบ่อยมากมีแต่เธอทุกลมหายใจเข้าออกจริงๆแล้วก็ไม่อยากสูญเสียความรักไม่อยากสูญเสียความสัมพันธ์หรือไม่อยากสูญเสียเธอไปแล้วฉันก็คิดว่าเธอน่าจะรู้แหละว่าฉันรู้สึกอย่างไรช่วงนี้เธอฝันถึงฉันบ่อยไหมถ้าเธอฝันถึงฉันบ่อยนั่นแปลว่าฉันเองเนี่ยแหละที่ส่งกระแสจิตไปหาเธอเพราะว่าฉันคิดถึงเธอมากๆและอยากให้เธอรู้ความรักที่อยากจะพูดอยากจะเอ่ยอ่ะมันล้นใจแล้วนะไม่กล้าที่จะแสดงออกตอนนี้ไม่อยากแสดงออกแล้วแล้วหวังว่าถ้าแสดงออกไปจะได้รับผลที่ตอบรับที่ดีจากเธอฉันชอบเธอมากๆเลยนะนี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ